วันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อ้าวไม่รู้เหรอ เปิดใหม่อย่างปกติแล้วก็มีสไตล์เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสไตล์มันไม่แดกใบบัวเลย
พี่เสกสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
อ้าวไม่รู้เหรอ มาเองขับรถมาเองแล้วไม่รู้มาถามผมทำไมเนี่ย
รู้ก็ได้รู้ก็ได้
อ่ารู้ได้เอายอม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 
ปั๊มปตทยอมยอม สายเอเชียเนี่ยขาออกจากกรุงเทพมาเนี่ยก็คือปั๊มปตทที่อยู่ก่อนถึงไฮเทค
เนี่ยเห็นไหมรู้มากกว่าผมอีก
รู้ดิว่าผมคนอยุธยาดิ
ก็ใช่ไงมันพื้นที่คุณเออตรงบางปะอิน
ที่จริงอ่ะหม่อมมีสาขานี้อยู่แล้วล่ะเปิดมาปีกว่าแล้วก็
แล้วก็โดนโควิดก็เรียบร้อยไป
แล้วก็โดนโควิด ตอนนี้คลายล็อกแล้วมากลับมาเปิดเนี่ยก็มีจัดเซตจัดอะไรจัดเมนูแนวใหม่มา
เขาเรียกว่าเป็น new normal มีสไตล์เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสไตล์สไตล์แรกคือข้าวแกงแบบปกติก่อนโควิดแต่ว่าอันนี้เป็น new normal เนี่ยอย่างเช่นเราจะมีเมนูพรีเมียมเนี่ยที่จะเห็นเป็นแบบจำลองอยู่หน้าตู้เนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะสั่งแล้วก็ทำใหม่จานต่อจานพรีเมียม
ครับ
เราจะมีทั้งวันอยู่แล้วพวกจอโคตรปูมัสมั่นขาแกะ
อ่าฮะ อ่า
แกะอ่า
ขาหมูหมึกพริกเกลือหมึกพุงแตกพวกเนี้ยมันจะเป็นเมนูที่เรามาทำใหม่จานต่อจานแต่พอหลังบ่ายสองปุ๊บเป็นสไตล์ที่สาม
อ่า ครับ
อ่า
อ่าอันนี้เป็นเซตเลยอย่างนี้ก็เนี่ยข้าวไข่เจียวคั่วกลิ้ง
ไข่เจียว
อ่าฮะ
ครับ
กับน้ำซุปอันนี้มีพาสต้า
อ่ามีพาสต้า
แล้วก็ขาขาไก่ซอสไวน์แดง
อ่า
แล้วก็กินกับมันบดอันนี้ก็จะเป็นมีให้ให้เลือกสิบสองเซตใช่
ราคาเริ่มต้นแพงไหมหม่อม
แปดสิบห้าบาท
คนน่ะเขาจะบอกว่าร้านหม่อมแพงนู้นอย่างนี้
ต้องถามก่อนว่าที่บอกว่าแพงอะเทียบกับอะไรถ้าเทียบกับร้านข้าวแกงผมแพงกว่าแน่นอน
อ่า อ่า
เราคือการสร้างมาตรฐานให้กับข้าวแกงเราเป็นตัวเลือกแล้วกัน
ผม ผมเคยดูคลิปหม่อมเก่าๆเขาบอกว่าจะพาข้าวแกงไทยเนี่ยโด่งดังทำมาตรฐานทำ standard
ไปแน่นอนไปแน่นอนต่างประเทศแน่นอน
ทำครัวกลาง ready to cook
ทำหมดแล้วทำหมดแล้วครับ
ตอนนี้หม่อมมีทั้งหมดกี่สาขา
ก่อนโควิดเรามีสิบแปดแล้วเราเสียไปหกเหลือสิบสองเราเสียแต่ราคาในห้างแค่นั้นเองกลยุทธ์ของเราเนี่ยถ้าเปิดในชุมชน
อ๋อ
เราก็จะได้ลูกค้ากลุ่มเดิมแต่นี่คนออกไปท่องเที่ยว
ครับ เออ
คนมาใช้เงินเปลี่ยนลูกค้าไปเรื่อย คนก็จะเต็มอยู่เรื่อย
ถ้าจะเปิดเลยเปิดหัวเลยอันไหนไฮไลท์สุด
ๆนี่ฮะ
จอโคตรปู
ใช่คนพ่อคนแม่ปู
งั้นผมลองเลยได้ไหม
แล้วแดกเลยครับไม่ต้องลอง
นี่นี่นี่อ่านี่กล้องนี้หน่อยนี่ ปูยักษ์ใช้มือได้ไหมเนี่ย
ช้อนช้อนช้อน
จะเอาตีนก็ได้ไม่มีใครว่าหรอกจ่ายตังค์แล้วอ่ะ
แหม
โอ้เหรอ
เออนั่นน่ะ
กองเยอะจัดงง ครับผมแบบ
เนื้อกันเชียงปูม้าล้วนๆกันเชียงด้วยเนื้อ
เดี๋ยวเนื้อปูล้วนๆเลยเหรอ
อ่า
ปูก็มีหลายส่วน
มีอ่า
ส่วนที่มันมีเปลือกหนาเปลือกบางก็มีนี่กันเชียงล้วนๆที่มันไม่มีเปลือกเออ
อันนี้ใส่หน่อยหนึ่งนะ
มึงใส่มาใส่เรื่องของมึง
เออ
กูแดกแล้ว
แดกแดกได้แดกก็แดกแดกไม่ได้ก็
สันดานเริ่มออกแล้วพิธีกรตอนแรกมาก็พูดพอทั้งคู่อ่ะตอนนี้ติดเชื้อกูไง
นี่ลูกเท่าไหร่
แปดสิบห้าบาท
แต่ก็คุ้มนะเพราะว่าปูได้เยอะจริง
ก็ ก็ปูโลกับสองพัน
อันนี้ของของพี่เลยอ่ะ
กะเพราเนื้อไดเอท
เท่าไหร่นะ
แปดสิบบ่มสามสิบวันทำให้มันมีรสชาติที่ลึกซึ้งเอาความชื้นออกไปให้มันมีกลิ่นแล้วก็มีความชื้นอ่ะ
แล้วก็ เลือดมันเข้าไป ไอ้พวกเนี้ยเวลาไดเอทเสร็จแล้วไอ้ไอ้เปลือกส่วนนอกก็ต้องตัดทิ้งด้วยใช่ไหม
ทิ้งหมด
สุดท้ายเราก็ได้เนื้อไม่ไม่เยอะ
ไม่เยอะหายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เหลือสามสิบ
ใช่
โอ้นี่เขามีไอ้นี่มัดมาด้วยนะเก๋ๆเก๋เก๋เก๋
ใช่ กล้วยอ้าวแดกเข้าไปแล้ว มันไม่แดกใบบัวเลย หิวแล้วไง
พี่หม่อมเป็นไงก่อนหน้านี้ช่วงโควิดปรับตัวยังไง
ระบายของก่อนโดยการที่ไลฟ์สดแล้วก็ขายของที่มีก็หมดไปหลายล้านกันนะ
อ่า เออ
รายได้หายไปสองเดือนแต่ว่ารายจ่ายก็ยังมี
รายจ่ายมีเป็นไงครับพี่โหผมคุยคุยตั้งนาน
ไม่แดกเอ้ยไม่คุยเลย
<laughs> มันไม่คุยเลยว่ะ
แดกอย่างเดียวเลย
อร่อย
แล้วมีกลิ่นไหม
ไม่มีครับ
เน่าไหมเน่าไหม
เอาจริงๆแปดสิบห้าบาทนี่แบบ
แปดสิบ
แปดสิบและเนื้อไดเอทปกติถ้าคือแบบไปกินตามร้านสเต็กเนี่ย
หายาก
สองสามพัน
หลักพันนะ
ใช่
อันนี้กินยังไงหม่อมเดี๋ยวผมลองนี้
อ้าวอย่างนี้สะโพกไก่ซอสไวน์แดงซูวี
มันจะทำให้เนื้อเนี่ย
ไก่เนื้อนุ่มแล้วก็ทรงไม่เสียเห็นไหม
นุ่ม ครับพาสต้านะ
นั่นแหละเส้นพาสต้าลงเลยฮะลงไปเลยแล้วก็เอาเนื้อมากินคู่กันเอาใบโรสแมรี่ออกก็ได้
ฝรั่งเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดถนัดญี่ปุ่น
อ๋ออีคืออีไต
ผมขี้เกียจม้วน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 นะกินแบบนี้ไปเลย
อ่าเอาตามสบายฮะ
คำแรกนี่สุดยอดเลย
เป็นไงฮะฟันหัก
กัด กัดลิ้น
รีบแดกไง
ไอการแดกเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยอะ
เออ
อันนี้ใส่ไข่ด้วยได้ไหม
เอาเลยก็ทำมาให้มันแดกด้วยกันอยู่แล้ว ให้มันเข้ากันอ่ะนี่เราต้องใช้ food stylist มาจัดถาดให้นะเวลาเสิร์ฟจ้างมาทำร้านอาหารเนี่ยมันต้องกินได้ห้าห้าห้าอย่าง
ใช่ อะไรบ้างครับ
อันดับแรกคือสายตาก่อน
อืม
สายตาคือเห็นแล้วมันน่าแดกสองคือกลิ่นกลิ่นนี่มันมาจากความร้อน มันทำให้กลิ่นของเครื่องเทศมันเตะจมูกเรา
อืม
สามมันคือลิ้นลิ้นสัมผัสสี่คือหูการบริการห้าคือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างสภาพแวดล้อม
อืม บรรยากาศ
สัมผัสทั้งหมดเนี่ยคือห้าอย่างไข่เจียวคั่วกลิ้งเคยกินไหม
ไม่เคย
เอาลองดิแล้วก็กินคู่น้ำซุปนี่นี่ชอบไปญี่ปุ่นนะ ลองแดกลองแดก ไม่มีร้านไหนแม่งอร่อยทุกอย่างแล้วก็ถูกใจทุกคนได้หรอก
อ่า
และร้านผมเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเมนู
มันต้องมีถูกใจไม่ถูกใจบ้างเด็
โอ้โหมันเรื่องปกติ
ซุป
อ่ะลองซุป
ซุป
อันนี้อันนี้เป็นไง
เฮ้ยผมว่ามันมีกลิ่นคล้ายนี่ว่ะมีมีความอมญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะ
เออใช่
นะ
ปลาย่าง
เหมือนเวลากินกับข้าวไอ้นี่ไง ผงโรยข้าวอ่ะ
รสชาติหลากหลายไหม
น้ำปลาอร่อยป่าวะเดี๋ยวชิมหน่อย
เอาลองสิเขาเคยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแดกเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งนะ
ผมกินน้ำปลาอย่างเดียวเลยกับข้าวเนี่ย
อ๋ออ๋อเคยมีคนเขาอคติด้วยไปดราม่ากันว่าอะไรปะ น้ำปลาจืดไอ้เหี้ยน้ำปลาพ่อ ไอ้สัตว์กูก็ใช้เหมือนชาวบ้านเขาแหละ
ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวร้านข้าวแกงถนัดแดกนะครับหม่อมเนี่ยแกไม่กลัวกลางแล้วเขาก็เตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวน้ำซอส
เตรียมน้ำซอส
มาแล้วก็มาคลุกกับวัตถุดิบที่นี่
มันก็เหมือนทำใหม่อ่ะ
ไอ้เงี้ยก็เป็นซอสพริกเกลือ
อันนี้ทำอะไรทำเมนูไหน
หมึกพริกเกลือ
หมึกพริกเกลือ
ปูนิ่มพริกเกลือ เราก็ทำซอสมาจากครัวกลางโรงงานเรา
คือ เราถึงเวลาเราก็เอาวัตถุดิบมาใส่ซอส
มาคลุกมาอ่าใช่
คือคุณผู้ชมนี่คือร้านที่เปิดแบบเปิดมาแล้วปีหนึ่งนะตรงเนี้ย
ใช่
ปีหนึ่งแล้วแล้วแบบพื้นทั้งพื้นทั้งครัวอะไรแบบสะอาดเหมือนแบบเพิ่งเปิดใหม่
อ่า เขาจะมีพนักงานแคชเชียร์ต้องใส่อะไรแบบไหนผู้จัดการร้านต้องใส่แบบไหน
เขาเรียกว่าเอาระบบปฏิบัติการมาควบคุมการทำงาน
แดกต่อดีกว่าครับ
เอาไป
เป็นไงบ้างครับน้องการหลังจากที่เราได้เข้าไปดู
โห
ครัวของพี่เสกสะอาดแบบมันไม่มีเลยมันน้ำมันร้านอาหารนะ
คือกินที่นี่ก็คือมาตรฐานแล้วล่ะ
มันต้องบอกว่ามันเป็นการยกระดับข้าวแกงมันคือร้านอาหารแห ร้านหนึ่งแหละ
เราเนี่ยชอบไปหาอาหารญี่ปุ่นอาหารนู่นนี่กินกันชามหนึ่งแบบร้อยห้าสิบสองร้อยกินกันได้พอบอกเป็นอาหารไทยราคาอย่างนี้ปุ๊บจะรู้สึกแบบแพง
มันเป็นค่านิยมต้องบอกว่าต่างประเทศเนี่ยข้าวแกงหนึ่งจานเนี่ยสามร้อยบาทนะคือเขาให้คุณค่าไง
ครับ
คนไทยเราก็ที่ผมทำเนี่ยก็อยากให้กินของดีให้เป็นตัวเลือกแล้วกันมีตัวเลือกให้กับลูกค้าไป
อ่า สุดท้ายหม่อมฝากอะไรถึงชาวแฟนเพจอยุธยาพาเพลิน
ไม่มี
<laughs> สักหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาหน่อยเอาหน่อยครับ
สักหน่อยไม่ได้เหรอ
ผมว่าฝากเพจดีๆอย่างนี้ดีกว่า
โอ้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะ
ย
ครับ
ว่าอะไรรู้ไหมเวลาผมไปผมเองเนี่ยท่องเที่ยวทั่วประเทศ
ครับ
เวลาบางทีเราเราอยากหาข้อมูลจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ถ้ามีเพจประจำจังหวัดอย่างนี้เยอะๆมันจะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจในจังหวัดได้ดีมากเลยนะ
เนี่ยผมว่าคิดอย่างเงี้ยแหละ
มันทำให้เกิดกระตุ้นการใช้จ่ายคือถ้ามันไม่มีเพจแบบเนี้ยประจำจังหวัดเนี้ย
คนก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามีร้านอาหารตรงไหนวะจะไปเที่ยวตรงไหนจะไปกินตรงไหน
อืม
คือกระตุ้นการท่องเที่ยวไปในตัวควรจะทำกันทุกจังหวัดไม่ต้องไปยึดติดนะครับว่าต้องมีแค่เพจเดียวเลยอยากทำทำไปเถอะเพราะอย่างน้อยคุณได้ช่วยจังหวัดคุณเองอืม
ดีใจมาก
โอเค วันนี้ก็มาลองกินแล้วข้าวแกงหม่อมถนัดแดกไม่พูดอะไร
อืม
มาลองกินเอง
เออ
จบ
ดีที่สุด
มาลองกินเอง
ๆใช่ เรากินเอง
ตัดสินเอง
ลองเองแล้วก็ชอบไม่ชอบก็แล้วแต่
เออ
ว่ากันไปคนเรามันอยู่ในใจอยู่แล้ว
ครับ
เออตามสบาย
โอเค
ต้องมาลองก่อนอย่าไปเชื่ออะไร
เออเพิ่งมากินก่อน
ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องร้านผมก็ได้นะ มาเหอะอยุธยาน่ะมาเที่ยวไหว้พระ กุ้งแม่น้ำเขาก็มีเยอะแยะทั้งหลายร้านเยอะแยะต้องให้กำลังใจด้วยกัน
ต้องใจใช่เพราะว่า
เพราะว่าหลายร้านเนี่ยในอยุธยาเนี่ยเขาก็แย่กันเยอะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยชุมชนเราเองเนี่ยคนไทยต้องเที่ยวไทย
ไทยเที่ยวไทย
ต้องช่วยรักษาคุณค่าของความเป็นไทยเอาไว้
กินของไทย โอเคสำหรับวันนี้
ต้องออกมาเที่ยวดีกว่าอยู่บ้าน
ได้ครับ
เออฝากแค่นี้
ครับ
ฝากแค่นี้โอเคงั้นไปแล้วงั้นก็ไปแล้วง่ายๆ
เออไปจ่ายตังค์ด้วย
ไปแล้ว
โอเค
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
โอเค
ไม่จ่ายไม่จ่ายโดนกระทืบนะ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
อะไรนะ
ไม่จ่ายไม่จ่ายโดนกระทืบ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
โอเค
เบอร์สองเร็วมากข้าวยังไม่หมดนะฮะมันกุ้งหมดไปแล้วสูสีเบอร์สองมานำฮะหมดแล้วอ้าปากครับ
ต้องให้อะต้องให้อะตัวนี้แล้วมาแล้ว
อ้าปากครับหมดแล้วเอาแล้ว
อาการเป็นไงบ้างบอกหมอมาดิ
เหี้ยแล้ว
จะอ้วก
ไอ้เหี้ยรีบมอบเลยเร็วมันจะไปอ้วกเลยเร็วเอา
ลุงคนนี้อย่าลืมจ่ายตังค่าข้าวด้วยนะข้างใน
เอากูไม่จ่ายเหี้ยเอากูไม่กูมาโปรโมทร้านแล้วยังจะให้กูจ่ายค่าข้าวอีก
เดี๋ยวอ่า
ไม่จ่ายใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวพาไปห้องน้ำ
เอาไปไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ไป
เออไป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  ไอ้เหี้ยฝากติดตามช่องด้วยนะนายฮี Channel ไปแล้วไอ้เหี้ยโกโดนไอ้ตัดใจแดง ไปไป